แสดงสปขหนึ่งรวมใจสู้ภัยน้ำท่วมครับ เป็นการแสดงที่น่าจดจำมากเลย
อุ้ยทันเขตทนบ่ไหว
วุ้ย
โอ้โห
ว่าว่าแม่ท่านเขียนรู้ตัวบ่ เอามอบให้หัวหน้าคณะนะครับผมโดยพี่เดย่า
ค่ะ และทีมน้องนางหางเครื่องนะคะสปคหนึ่งค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้หมอลำเปิดวงเข้ากับเปิดขึ้นกัน
เออ เป็นการแสดงที่พี่นางจะจดจำอีกนะครับผม
แล้วเหรอตีนี่
แล้วละตี
มันสิคุ้มค่าชุดบ่ล่ะ เอาน้องบีเรียกว่าอ๋อพนังอยากถ่ายภาพด้วยปาดโอ้โอ้แล้วหมอบหมอบ
เอาเลย อะ เพลงเพลงต่อไปเปิดให้พวกข่อยซีเพลงเด้อพวกข่อยกับซีเต้นคือกันละบ้างสัน คือเป็นการแสดงที่พวกเรานะครับอ่าซุ่มซ้อมกันมาเมื่อ 10 นาทีก่อนที่จะแสดงนะครับผม
ค่ะถือว่างดงามมากนะคะทั้งภายนอกและภายใน
ใช่ครับ ใช่ครับสวยจากภายในสู่ภายนอก
ภายนอกก็คืองามหน้า
ครับผม
ภายในคืองามไส้หยอกค่ะหยอก
ป้าคือหยอกเดนาล่าครับแถว
เย
ขอบคุณมากค่รับผม
น่ารักมาก ๆ จากใจน้องๆ อย่าเป่าไห้ค่ะท่านในหอดซีนไห้ค่ะบัดนั้น
อืม ครับผมเดี๋ยว
โอ้ยน่ารักมากเลยป้านางยังสามารถ
เอาเอาเอาพออ่อยกลับมาอีกโอ้
โอ้ ยประทับใจมาก
คอย คอยสีบอกไว้เด้อว่า
ป้า ด
ผู้ใดได้เงินพออ่อยเอาใส่กรอบไปเด้อแต่ขอยอยู่กับละสินน้ำเหล้าคอยได้กินลูกชิ้นน้ำเหล้าไม่เดียวหนึง
อันนี้รับปากกันไว้แล้ว
โอ้ปาดหนึ่งพันบาทโจอี้
มีไผอีกบ่
ปา
คันผู้ใดได้เงินกับพอออกเปิ้นข่อยสิบวชจูงเอาคันเล่ากล้าให้ผู้ใดอ่ะ
ด เฮ้ย เธอก็พูดคัก เธออย่าหัวคักสิ
เอาเอาขันหัวหน้าพี่ชัยกล้าให้เอาเอา
พี่อูดีบ้างไหนคะ
พี่โอดีเนี่ยเบิดงานเราตบมือคากะโมเรามัก
ชื่นชอบไหมคะพี่
พูดละ
ชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ อยากให้กำลังใจใครเป็นพิเศษ
น้องฝนวะตี
ค่ะ
โอ้โห
commentator
กูออกแบบท่าเต้นงดงามมาสันว่า
ค่ะ
จะเป็นตาจะเป็นปันดงข้างนอกจะกินยาดองเขาข่อยจะกึมได้ไปห้าตาเจ้าดีขึ้น
ค่ะ
หัวหน้าแดนเซอร์นั่นแหละ
หัวหน้าแดนเซอร์ออกแบบท่าเต้นได้ดีมาก
เออ สวยมากสุดยอดมากดีมากนะครับ
เอาว่าหันแล้วได้เบิงบ่
เบิ้ง
เจ้
เรานอนแต่ขนาดเราคุ้มกล่องเราก็นอนอยู่อะ
เราทำงานเหน็ดเหนื่อยเขาเห็นงานเต็มที่
ใช่ครับ เต็มที่คือ
ปีงบประมาณนี้ก็เลยได้มาซอยกัน
ใช่ที่จริงแล้วเราก็เต็มที่ในในทุก ๆงานนะถึงแม้จะเป็นฝนตกน้ำท่วมเออแล้วก็เต็มที่
ค่ะ พูดน่ะปานเด็กหน่อยอนุบาลแสดงแล้วดีใจเด้
อย่า แดนเซอร์แดนเซอร์อย่าบอกกันแห้ง ได้เงินแล้วมิด <laughs> อย่าเพิ่งปั่นพูดกัน ส่วนต่อไปเราก็จะมอบให้นักร้องเนาะนักร้องเรามีหลายท่านมากเลยนะครับ วันนี้ก็มีนักร้องทั้งนักร้องลูกทุ่ง นักร้องติงนะวงติงก็มีนะ
ค่ะ วงติงก็มี
ใช่ไหม วงติงเป็นโฟกซองใช่ไหม
ค่ะ ตลกก็มาแล้วเหรอ
ตลกก็มาแล้วนะครับคือหมอลำเนี่ยใกล้ที่จะจวนจะเปิดวงแล้วแหละหลายๆวงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เปิดทุกทุกทุกครั้งนั่นแหละนะแต่เราไม่เคยมีปิดวงเลย
ค่ะผู้ใดอยากฟังพี่ไม้ลองเพลงอยาเฝ้ากลับนะคะ
นะครับ
วันนี้เราจะมาร่วม <laughs> ยังค่ะ อ๋อ ส่งสัญญาณว่า love แต่ว่าหันผิดข้าง
มากครับ
ค่ะ รอฟังได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆของเราหัวหน้าโนกจังสินะคะหัวหน้าแต้วมื่อนี้ก็เพิ่งกันสิมา
ครับ เอามี
ขับกล่อมเรานะคะ ด้วยบทเพลงไพเราะ
เอามีปี เอามีพิธีกรอีกครูครูว่าเขาสลับกันมันบ่เดี๋ยวนี้
มีมีอีกดิ ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกันเองค่ะ
โอ้ ครับเขาอยากให้มี